สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ฉันชื่อว่านุกนิกหรือว่าสังคมถามสำรองคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกต่อ <laughs> หลายๆคนรู้หรือไม่ว่าการออกกำลังกายมันดียังไงมันทำให้คนสุขภาพแข็งแรงและทำให้หน้าตาสวยเหมือนกับฉันน่ะ <laughs> ฉันไม่สวยหรือไง หลายๆคนรู้หรือไม่ว่าอาชีพของนุกนิกเอ่อทำอะไรอ่ะ <laughs> ใครตอบได้นุกนิกจะให้ จูบปากสองทีเลยเนาะ <laughs> ฝั่งนี้ว่าไงอ่ะฝั่งนี้ว่าอะไรนะ
แบกข้าวสาร
แบกข้าวสาร ตายนะ นั่นเฟงใช่ไหมแบกนั่นเฟงใช่ไหมแบกข้าวสารได้ยังไงอ่ะข้างหลังว่าไงนะคะข้างหลังว่าไงนะ
สัปเหร่อ
เอ่อผมเป็น fitness trainer ครับ
โอ้
ดิฉันเป็น fitness trainer มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว อยากจะบอกว่าการออกกำลังกายนั้นมันดียังไงนะคะท่าแรกมอบสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีหน้าอกเหมือนกับพี่ต้นหอมอะ ดิฉันจะให้พี่ต้นหอมพัฒนาบุคลิกภาพให้นมมันใหญ่ขึ้นมาค่ะ ท่านี้เรียกว่าวิดพื้นขยุ้มหัวใจค่ะ พร้อมค่ะโด่งขึ้นอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดอย่างนี้ค่ะ จะเป็นต่อไปเป็นท่าที่สองท่านี้ต้องบอกเลยว่ามอบสำหรับคนที่ ผ่านการมีบุตรมาแล้ว
นั่นไง
ท่านี้นะคะเป็นท่าเรียกว่าแมงมุมขยุ้มหัวใจแมวจะกัดใครก็ดูเอาเองค่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะโอ้ โอ้ยอืมท่านี้ ไปค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปท่าสุดท้ายมอบพิเศษสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการออกกำลังกายอ่ะโดยการบริหารหนังหน้าอุ้ยบริหารหน้าค่ะเอาพี่วุฒิดีกว่าค่ะ
หัวเราะอะไร
พร้อมแล้วนะคะพี่วุฒิพร้อมค่ะ
อ่ะ อืม
ไม่ได้สิคะปากต้องจู ไม่ได้ต้องจูกว่านี้อีกค่ะ โอ้ โอ้โห ดีมากค่ะพี่วุฒิค่ะแล้วอ้าปากกว้างๆแบบนี้ โอ้ my god ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บุดดี้หน่อยค่ะ ก่อนจะจากไปวันนี้ขอฝากไว้ว่าการมีเมียเป็นกระเทย
จะเสวยตลอดชาติเว้ย
เรามาสรุปคะแนนกันก่อนตอนนี้ฝั่งสีขาวได้สองคะแนนฝั่งสีแดงนุกนิกได้แปดสิบคะแนน
เอาละค่ะ พวกคุณพร้อมหรือยังที่จะพบกับสองนักข่าวเน็ตไอดอลของเรา ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่ม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Re Report กับดิฉันสุมิตาจริยะเมธานนท์
และดิฉันสรินภาดาเศรษฐาพัทรานนท์ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ฝูงปลวกเดินขบวนประท้วงใบก้อนแจ้งไม่มีที่อยู่แล้ว
พระภูมิเจ้าที่วอนชาวบ้านที่มาแก้บนงดหัวหมูเกรงโรคอ้วนกำเริบ
ยุงแจ้งความจับคนเหตุฆ่าแมงงแง่งตายโดยเจตนาอ้างเกรงไม่มีทายาทสืบสกุล
บักหอยเชอรี่รวมตัวกันประท้วงต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดเหตุเกษตรกรส่วนใหญ่บุกรุกที่ทำกิน
กระทรวงคมนาคมเผยแนวทางการแก้ไขปัญหารถไฟตกรางเตรียมยกย้ายรถไฟไปวิ่งบนถนนและให้รถยนต์วิ่งบนรางแทน
เกิดเหตุไฟลุกไหม้ทุ่งหญ้าเป็นบริเวณกว้างในเหตุการณ์พบราษฎรใจดีหาบน้ำสกัดต้นเพลิงก่อนที่นายสีมีหมัดรุกจะวิ่งเข้ามาชกหน้าพร้อมกับตะโกนว่าสิมาดับเหตุยังกูจะมาจุดวังหัน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนึกถึงแป้งพับต้องแป้งพับโกกิตบให้เนียนตบให้เด้งต้องแป้งโกกิ
นึกถึงของฝากต้องกะหรี่ปั๊บตาปุ๊บกินปุ๊บเป็นปั๊บ
ขอขอบคุณเจลแต้มสิวตราอีกัวน่าใช้เพียงหนึ่งสัปดาห์จากสิวบนหน้าจะกลายเป็นรอยแผลเป็น
ยาสีฟันตราพระอินทร์กินมะเฟืองใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องใช้แล้วฟันไม่เหลืองยินดีคืนเงิน
ขอขอบคุณชุดเครื่องนอนตราบักงิ้วเบดดิ้งหลับสบายไร้รอยต่อทอครึ่งผืนหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
โรงน้ำแข็งตราฟอร์มาลีนน้ำแข็งดีมีมาตรฐานซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานอ้าวยังไม่ละลาย
ขอขอบคุณน้ำตาลตราน้ำอ้อยรสชาติหวานหยดย้อยใส่มากใส่น้อยก็ไม่หวานเหมือนเดิม
แชมพูตราแมวเศร้าผมดำงามเงาไม่ต้องเกาผมก็ร่วง
ขอบคุณพัดลมตราเฮอริเคนลมแรงช่วงที่เปิดหน้าผากเตลิดหนังหัวกระจาย
สามารถติดตามเราสองคนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวร ดอท กรรม ดอท คอม
และสามารถส่ง เอส โอ เอส มาร่วมสนุกกันได้ที่ดอกจันสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหกและสองสี่แปด
สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วดิฉันสรินภาดาเศรษฐาพัทรานนท์
และดิฉันสุมิตาจริยะเมธานนท์
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การลงคะแนนจะสิ้นสุดใน สิบ วินาที สิบ
ฝั่งไหนดี
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
หมดเวลาครับ ตอนนี้แชมป์ World War Star ของเรานุกนิกมีอยู่สามสิบห้าคะแนน ส่วนฝั่งสีขาวผู้ท้าชิงเต้เต้กับปันปันตอนนี้มีอยู่หกสิบห้าคะแนน แต่ไม่ใช่แค่ประชาชน World War Star หนึ่งร้อยคนที่จะเป็นผู้ตัดสินคุณเพราะยังมีคะแนนจากพวกเราอีกคนละยี่สิบคะแนนดังนั้น เชิญทั้งสองทีม มาที่แท่นตัดสินครับ
ท่านวูดดี้ครับ
ครับ
ผมอยากให้ท่านติดต่อสปอนเซอร์โฆษณาของเขามาอยู่รายการเราบ้างนะครับ
คิดนี่ก่อนใครเป็นคนคิดมุก
ส่วนใหญ่จะด้นสดค่ะใช่
งั้นงั้นทุกครั้งที่เราเล่นมันก็จะมีมุกใหม่ที่แบบเกิดขึ้นมา
ค่ะเกิดจากที่เรามองทั่วไปแล้วก็นำมาเป็นข่าวเป็นผู้สนับสนุนนะคะ
คุณสามารถคุยกันแบบแบบแอปแมนได้ไหมอยากฟัง
อ่าได้ครับ
เฮ้ยเพื่อน ไอ้สังคังไอ้สังคม เฮ้ยสังคม เฮ้ยนายสนใจเปล่ากระเทยเว้ย
เฮ้ยเออวันนี้ผมติดสวดมนต์กับแม่ครับไม่ว่าง
ใส่บุญก็มา
ทำไมกระเทยสวดมนต์ไม่ได้ไง
เอาแอปแตกแอปแตกปะท้อ ผมอยากเห็นเขาแบบต่อปากต่อคำกันน่ะเอาแบบไม่ต้องยั้งเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนุกนิกไปก่อนสับไปมาเริ่ม
สวยก็ไม่สวยดูสิทำอะไรก็ไม่รู้เด็กกระเทยหัวโปกว้ายดูสิทาปากแดงไม่ได้ดูตัวเองเลยใส่ชุดก็สีแดงๆทาปากสีเหลืองน่าเกลียด เคยส่องกระจกไหมถามจริงๆดูสิแต่งหน้าสวยสวยดูสิสวยก่อนแต่งหน้านะคะลูกทีหลังรักษาเล็บขบก่อนนะลูกนะโอ้โหดูสิหน้าโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วเหงือกโลละสองบาทขอซื้อต่อหน่อยได้ไหมคะ
ปันปันดูพี่เขาพูดสิ
ใช่กระเทยไหมฟ้าพี่เขาน่ากลัวไหม
น่ากลัวเนาะ
ความสามารถใช่ไหม
ไม่หน้าเขาน่ากลัว เขาจะหน้าแปลกเดียว
เอาสิแน่จริงอะ หล่อนกล้ายืนเสาชิงช้าฉันไม่หกโมงเย็นดูสิว่านกพิราบมันจิกหน้าใคร
อันนี้ไม่เถียงอันนี้ไม่เถียงนะเถียง
เราพูดเป็นภาษาอีสานบ้านเราว่าเขา
เพราะว่าเป็นเขาบอกแล้วคัดกกลีนค่ะเพราะได้
อยู่บ้านมึงบอกอีสานมาเลยนะจ๊ะ
เออ
เวลาเบาอีสานมันจะคันพีโสบหน่อยนึงอะนะคะ
เอาล่ะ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 ทั้งทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งฝั่งสีขาวและสีแดงเนี่ยสร้างความเฮฮาให้กับพวกเรา
ใช่เมื่อกี้เนี่ยเวลาเธอต่อปากต่อคำกันเนี่ยนะมาปฏิภาณไหวพริบเห็นชัดเจนเลยนะว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างชัดมากเลยเราชอบในลักษณะบางตรงนะของนุกนิ่งที่ที่มันมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมาเนี่ยที่เขาส่งมุกมาแล้วเล่นกับคนดูเนี่ย
ครับ
ครับ
แหมเราชอบมากๆเลยคือ
มันเหมือนมันมี reaction กลับไปอ่ะแล้วมันจะเห็น
เออมันมี reaction กลับไปกลับมาซึ่งเราต้องบอกว่าเขามาคนเดียว
ครับ
ครับ
เขาจึงต้องหาพวก
ส่วนดีรีพอร์ตบางทีพูดเร็วมากจนเราไม่ได้ยินว่าคุณพูดว่าอะไรมันเลยน่าเสียดายเพราะว่ามันมันตลกจริงนะประมุก
เข้าใจว่าจริงๆแล้วคือพยายามจะทำให้เหมือนมันเหมือนการอ่านข่าวบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องเร็วขนาดนั้นปล่อยเวลาปล่อยจังหวะให้คนเขาได้คิดนิดนึงว่ามุกที่เรายิงมามันคืออะไรอะไรเงี้ยเมื่อคนหัวเราะคุณควรจะหยุดกันนิดนึงแล้วมีมีอะไรอย่างเงี้ยได้
แต่สองคนนี้ก็ยังมีความสดความใหม่อะไรบางอย่างที่นุกนิกไม่มีนะ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของอายุหรือเปล่า
อ่าถูกต้องพี่
เรามาลงคะแนนกันดีกว่า ใครจะได้เป็นแชมป์ Comedian Star ประจำสัปดาห์นี้
อ่ะเลือกค่ะ
ตรงนี้ครับ
ผมชอบงานครีเอทีฟค่ะ
นุกนี้ค่ะ
นุกนิกค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็น Comedian Star วูดดี้คาดหวังว่าผมจะต้องหัวเราะตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีงงแม้แต่ วินาทีเดียว ซึ่งวันนี้ทั้งคู่ไม่สามารถทำได้ แต่ผมก็ต้องเลือกคนที่ทำให้ผมฮาแบบต่อเนื่องมากที่สุดในวันนี้และเขาคนนั้นก็คือ เต้เต้ปันปันครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับแชมป์ World War Star Comedy Star คู่ใหม่เต้เต้ปันปัน The Re Report
ด้วยความครีเอทีฟในการสร้างเสียงหัวเราะให้แก่ทุกคน ก็ทำให้ทีม The Re Report ได้เป็นแชมป์ World War Star คนล่าสุดในประเภท Comedian Star
พวกเรา The Re Report
แชมป์ World World Star
เจ้าของสถิติหนึ่งสัปดาห์
อยากจะฝากถึงผู้ท้าชิงนะคะ ถ้าไม่สวยจริง
ไม่เก่งจริง
ไม่ฮาจริง อย่ามาเลยนะคะ
เปลืองค่ารถ